สวัสดีครับ วันนี้นะครับพวกเราอยู่ที่โรงเรียนคำบงพิทยาคมนะครับผม แต่วันนี้นะครับ พวกเราจะพาไปทำความรู้จักคุณครูนะครับ วิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นกับครูดีในดวงใจนะครับ ครูดีในดวงใจที่พวกเราเลือกมานั้น จะเป็นท่านใด จะเป็นท่านไหน เราไปรับชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน คุณครูรุ่งทิพย์จิตจักรครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนคำบงพิทยาคม สอนกลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม และก็ทำหน้าที่การสอนในชั้นระดับมัธยมศึกษา ในกลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ
ครูคิดยังไงครับที่ครูเป็นครูในดวงใจครับ
คำว่าครูดีในดวงใจในความรู้สึกของครูนะคะ มันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก พิเศษมาก เมื่อได้ยินคำนี้ก็ประทับใจในความรู้สึกของคุณครูนะ ครูคิดว่าน่าจะเป็นครูที่มีจรรยาบรรณวิชาชีพครู ครูที่สอนเด็กดี แล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วก็เป็นที่พึ่งของเด็กได้
แล้วครูรู้สึกยังไงครับที่ครูเป็นครูดวงใจของพวกเราครับ
ดีใจมากค่ะ ที่ได้ยินว่าให้คุณครูเป็นครูดีในดวงใจ ดีใจมากนะคะ แล้วก็รู้สึกประทับใจ ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้เป็นครูดีในดวงใจ ปกติก็คือสอนเด็กก็คือสอนตามหน้าที่ แล้วก็เป็นเพื่อนกับเด็กๆ ไปวันๆสนุกสนานไป บางทีก็ดุบ้าง บางทีก็ด่าบ้าง บางทีก็สอนบ้าง อันนี้ก็เป็นหน้าที่ปกติที่ทำทั่วๆไป เด็กๆส่วนใหญ่จะค่อนข้างจะอยากเข้ามา ดุขนาดไหนเด็กก็อยากเข้ามา ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ ยิ่งตียิ่งมาหา <laughs> ยิ่งดุยิ่งมา ก็ไม่เข้าใจว่าทำไม อันนี้เด็กเด็กมัธยมส่วนใหญ่จะเรียกว่าคุณแม่ จะชอบเรียกว่าคุณแม่ แล้วก็จะชอบมาปรึกษา อยู่ตลอดนะคะ ก็เลยคิดว่าสงสัยเขา จะมีอะไรประทับใจในตัวหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ
ตอนผมเรียนผมก็เคยปรึกษาเรื่องเรียนต่อนะครับกับครูครูให้ความปรึกษาดีมากเลยครับตอนผมมาปรึกษาครูก็แนะนำที่เรียนนั่นที่เรียนนี่ว่า โตไปเป็นอะไรครับผมครูมีแนวทางสอนเด็กยังไงครับ
วิธีการสอนเด็กนะคะ ปกติแล้วเวลาจะเริ่มสอนเนี่ยสิ่งแรกเลยหนึ่งก็คือศึกษาเด็กค่ะ เด็กแต่ละคนจะมีความแตกต่าง ไม่เหมือนกัน เด็กบางคนจะมีพื้นฐานมาดีแน่น แต่เด็กบางคนจะไม่มีพื้นฐาน เพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาเด็กแต่ละคน แล้วก็รู้ปัญหาของเด็กแต่ละคนด้วย เวลาเราสอนปุ๊บเราจะสอนแล้วก็ให้แล้วก็ถ่ายทอดความรู้ต่างๆ ให้เด็ก แตกต่างกัน หมายความว่าเวลาให้ความรู้ให้เท่ากัน แต่ว่าเด็กคนไหนควรจะเพิ่ม เด็กคนไหนควรจะให้เท่าไหร่ อันนี้คือเทคนิค แล้วก็เด็กคนไหนไม่ชอบการเรียนวิชานี้ เราจะมีเทคนิคการดึงเด็ก อาจจะหาความสนุกสนานให้เขา ให้เขาได้วาดรูปให้เขาได้ดูวิดีโอดูคลิป แล้วแต่เทคนิคแต่ละครั้ง วันไหนรู้สึกว่าเขาเบื่อเราก็หาเทคนิควิธีการดึงเขาเข้ามาเขาจะทำยังไงเขาชอบสนุกเราให้เขาสนุกก่อนวันนั้นถ้าเขาไม่ชอบเราก็เปลี่ยนวิธีการแต่ถ้าคนไหนเด็กเรียนอย่างห้องไหนเด็กเก่งๆเนี่ยเขาชอบวิชาการเราก็อัดวิชาการให้เขาเต็มที่
ผลงานที่ครูได้รับมามีอะไรบ้างครับ
ผลงานจากที่สอนมานะประสบการณ์ตอนนี้สอนมานี่ประมาณเกือบ20 กว่าปี ประสบการณ์ ในการสอนนี่มากเยอะมาก แต่ก่อนเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบพาเด็กแข่งขันถ้ามีงานศิลปะหัตถกรรมต่างๆเนี่ยพาเด็กแข่งขัน แล้วก็เคยประสบความสำเร็จ ชนะเลิศระดับกลุ่ม ระดับเขต แล้วก็เป็นตัวแทนของเขตแข่งขันระดับภาค ตะวันออกเฉียงเหนือก็เคยทำมาแล้วเป็นโครงงานคุณธรรมเป็นส่วนใหญ่ แต่ผลงานล่าสุด เพิ่งจะได้รับรางวัลมาใหม่ๆเลย ก็ปีที่แล้วปี 2564 ก็คือ พานักเรียนแข่งขันโครงงาน สังคมศึกษานี่แหละ ระดับประเทศแล้วก็ได้รางวัลชมเชยระดับประเทศ มาแล้ว ส่วนเรื่องของการเรียนเด็กก็เคยสมัยสอนโอเน็ตก็เคยพาเด็กติวโอเน็ตแล้วก็ชนะเลิศไม่ใช่ชนะเลิศคะแนนรางวัลสูงกว่าระดับประเทศแล้วก็เคยได้รางวัลของเขตที่สองของเขตแล้วก็ได้รางวัลมาด้วย อันนี้
จุดเด่นของครูคืออะไรครับจุดเด่น
จุดเด่นของครูก็คือครูเป็นคนจริงใจจริงจัง พูดอะไรทำอะไรมักจะทำจริง เวลาสอนเด็กคือสอนเวลาเล่นคือเล่น เวลาปล่อยคือปล่อย เพราะฉะนั้นเด็กเขาจะเข้าใจครู เวลาเขาเข้าชั่วโมงของครูถ้าเรียนคือเรียนถ้าคุณครูบอกว่าชั่วโมงนี้เราไม่เรียนเราจะเล่นเขาก็จะเล่น เล่นแบบสุดๆเล่นให้มันสุดขั้วถ้าเรียนก็คือเรียนให้มันสุดๆอันนี้เป็นลักษณะพิเศษของครูทำอะไรทำจริงถ้าไม่ประสบความสำเร็จ ไม่ยอม และเด็กก็จะเป็นแบบนั้น
นี่คือครูดีในดวงใจที่ผมเลือกมานะครับคือครูดีในดวงใจของผมเลยครับ ก็ขอบคุณครูมากเลยนะครับที่เป็นครู ให้คำแนะนำมาตลอดครับผมก็ขอบคุณครับผม